สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมเข้ามาในเมือง กำลังจะมาร้านแว่นท็อปเจริญ ว่าจะมาดูอ่าเลนแว่นนะเลนแว่น ว่ามันเปลี่ยนสองระบบมันจะยังไงอ่าตอนนี้ผมก็ถึงในเมืองแล้ว โอเค ร้านแว่นท็อปเจริญ อ่า ถึงละทุกคน เอ๊ะมันมีรถจอดด้านหน้า อืมอ่า ยังไง ทุกคน ตอนนี้ผมก็ถึงร้านแว่นแล้ว นี่ มีอยู่ร้านเดียว ในอำเภอแจ้ว โอเค ผมจะลงไปสอบถามแล้ว นี่ทุกคนเห็นไหมอะไร นี่ ตอนนี้ผมอยู่ร้านแว่นท็อปเจริญ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าอำเภอบ้านผมมีอยู่ร้านเดียว เห็นไหมแว่นนี้สวยไหมทุกคน พอดีผมมาเปลี่ยนเลนไงทุกคนที่ อ่า ผมบอกอ่ะก็คือ เลนนั้นมันใช้เหมือนว่าเราอ่านหนังสือใช่ไหมพออ่านหนังสือแล้วเวลาผมเงยหน้าขึ้นมามันก็จะมึนอ่ะมึนหัวเหมือนที่ผมบอกทุกคนอ่ะ ก็เลยผมก็เลยแบบ ก็เลยไม่รู้ยังไงแล้วพอดีแม่โทรมาไงแม่โทรมาบอกว่าอ่าลูกไปเปลี่ยนเลย ไปเปลี่ยนเป็นอ่าที่เลนแบบว่ามองใกล้มองไกลได้แล้วก็ออกแดดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่เขาก็เลยให้ผมมาเปลี่ยนทุกคน แล้วพอดีผมเจอเลนแบรนด์เนี้ยมันสวยใช่ไหมอันนี้ตั้งหลายตังค์อะผมใส่แล้วแม่บอกว่าแม่ซื้อให้แม่บอกว่าเออเดี๋ยวแม่ซื้อให้อะไรเงี้ยวันนี้ก็โอ้โหทุกคนผมชอบหมดหลายตังค์มากแต่แม่ซื้อให้แม่กับพ่อซื้อให้ผมก็ขอบคุณแม่มากนะก็แม่เขาส่งเงินมาเพราะเห็นนมแพะไงทั้งนมแพะทั้งนมเอ่อจืดหมดนะทุกคนแม่ก็บอกว่าเออเอาเงินไปซื้อของกินให้เด็กๆด้วยใช่ไหมผมก็เลยแบบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปแวะโลตัสคือผมก็นานๆมาที่ในเมืองทีใช่ไหมก็เดี๋ยวก็จะไปแวะที่โลตัสตอนนี้ผมอยู่ร้านแว่นกำลังกำลังนี่อยู่ทุกวันยังไงก็คือสวยนะอันนี้คือเป็นแว่นกันแดดนะแว่นกันแดดตอนนี้ผมอยู่ร้าน สวยอยู่คนเดียวอะนึกภาพไหมก็คือว่า ไม่มีใครชมผมก็ชมเองอะ แต่ผมว่ามันใส่แล้วมันนั่นนี่นะมันพอดีหน้าดีนะ ในเวลานี่คือเวลาผมไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยวหรือไปทำคลิปท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าใส่นี่ผมก็มันก็ดูนี่นะปกติผมใส่แต่ออกเล่ไง ออกเล่ผมไม่เคยจ่ายโฆษณาให้เลยอะใช่ไหมใส่เลแบนมั่งเผื่อเลแบนจะเข้า เผื่อโฆษณาจะเข้ามั่งไงทุกคนว่าไหม อืมผมต้องขอบคุณแม่มากๆเลยอะ แต่อันนี้แพงกว่านะตัวนี้ต้อง เกือบหมื่นนะทุกคน เออแม่สาซื้อให้เนาะเราก็แบบอืมขอบคุณแม่มากๆเลย เนี่ยทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปอ่าโลตัสต่อไปซื้อของโลตัสอยู่ตรงไออีกสอง อีกสองสามคูหาคน ตอนนี้ผมอยู่หน้าหน้าเอออยู่ ร้านอยู่หน้าร้าน <laughs> ดูได้พูดไม่ถูกเลยตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านแว่นท็อปเจริญพอดีผมจะเดินไปซื้อนม ซื้อนมที่โลตัสทุกคนตรงนี้มันก็จะมีเห็นไหม เซเว่น แล้วก็มีโลตัสโลตัสเอ็กเพรสมีอยู่ อ่าแค่ อย่างละร้านนะทุกคนแต่เซเว่นมีสองที่เหมือนที่ผมบอกจะมีที่ด้านนอกด้วย ทุกคนแว่นสวยไหมทุกคน อันนี้แม่ผมซื้อให้นะ แม่กับพ่อซื้อให้นะพ่อวิทยาแล้วก็แม่สุวรรณานะ ท่านบอก ผมบอกว่าสวยดีอ่ะแต่มันผมไม่กล้าซื้อทุกคนมันแพงตั้งเกือบหมื่นนะทุกคน ท่านซื้อให้พอดีวันนี้ผมมาเปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนใช่ไหมท่านก็ออกให้ท่านเอา ค่าเลนก็ สองหมื่นเลยทุกคน โอเคเห็นไปนั้น ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่โรตัส ก็คือ นม นมอ่านมจืดแล้วก็นมแพะหมดอ่ะแต่นมแพะไม่มีทุกคนโลตัสอ่ะ อ่าก็คือ แม่เขา ส่งเงินมาให้ผมผมก็เลยมาซื้อ นี่คือนมจืดใช่ไหม อ่า อ่านมจืดหรือนมอะไรเนี่ยทุกคน ทุกคน ก็นมจืดผมหมดเนาะ พอดีผม อ่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อก่อนตอนนี้ผมได้นมจืดแล้ว ก็ พ่อแม่ พ่อแม่เป็นของขวัญเพราะพ่อแม่ไม่ได้ อ่าที่ผมบอกอะกรุงเทพแบบเอาไปหาซื้อไม่ได้ทุกคนว่าโควิดมันระบาด ผมก็เลยแม่ก็เลย พ่อกับแม่เลยส่งเงินมาให้ก็เลยแบบว่าลูกไปซื้อ อ่าที่ที่บ้านทีอะไรเนี่ยผมก็เลยพอดีผมออกมา อ่าตัดแว่นนะทุกคนผมก็เลยแวะซื้อทุกคนตอนนี้ผมก็มาซื้อนม จริงๆผมจะมาซื้อนมแพะนะเพราะว่าแต่นมแพะมันไม่มีทุกคนต่างจังหวัดอะ ทั้งเซเว่นทั้งโลตัสไม่มีนมแพะทุกคนก็คือ คือผมก็เลยเอาแต่นมจืดเนาะทุกคน ตอนนี้ผมก็รอจ่ายตังค์อยู่ ตอนนี้ผมก็แวะมาซื้อพวกหมูพวกอะไรที่ร้านเฟสมาร์ทนะทุกคนก็เฟสมาร์ทอยู่อีกร้านหนึ่ง แล้ว วันนี้ผม นม นมจืดแล้วก็ พวกหมูพวกอะไรทุกคน แต่เอ้ยเดี๋ยวเอาหมู หมูไว้ข้างหน้าดีกว่าเพราะว่าข้างหลังมันร้อน อืม อืมก็หมูไว้ข้างหน้า นะคน ก็ตอนนี้เดี๋ยวผม เข้าไปเอา บินก่อน โอเค
จะเป็นใบรับประกันของแว่นเรย์แบน
ได้ขอบคุณมากครับผม
ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผมก็เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยนี่นะ ทุก ก็เสร็จแล้ว อ่าจากร้านแว่นท็อปเจริญเห็นไหมโฆษณาให้อีกแล้วเออขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็ ขอบคุณครับตอนนี้ผมก็กำลัง จะกลับแล้ว เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกผมมาเปลี่ยน เลนใช่ไหม โอเค ก็ ขับรถกลับ โอเค เหมือนผมบอกผมมานานไม่ได้ทุกคน นะ อ่าตอนนี้ผมก็กำลัง กำลังจะขับกลับ เด็กๆคงจะร้องหาแล้ว วันนี้ผมก็ อ่ามา เปลี่ยนเปลี่ยนไอเปลี่ยนเลนนะทุกคน เปลี่ยนเลนที่ที่เป็นเลนสายตาสั้นนะทุกคนก็คือผมปรับเป็นสายตายาวด้วยแต่ใช้เลนที่เขาเรียก เขาเรียกเลนอะไรผมก็ยังไม่รู้จักที่มันเป็นเหมือนแบบไม่ใช่เป็นเหมือนสมัยก่อนที่เป็นเป็นตานี่คือเนียนไป พร้อมกับไอ้ตัวนั้นนะทุกคน อ่าเฉพาะเลนตัวนี้นะทุกคนต้องสองหมื่นนะทุกคนสองหมื่นกว่าบาทเลย แล้วส่วน ส่วนไอ้ไอ้กรอบอะ ก็คือเลนตัวเก่าอะเขาบอกมันเลนอย่างดีเสียดายทุกคนก็คือเลยก็ซื้อกรอบ ซื้อกรอบมาใส่ไอ้กรอบนั่นก็ <laughs> กรอบนั่นก็หลายตังค์นะกรอบมันเป็น ตั้งเท่าไหร่อะเจ็ดแปดพันนะทุกคน แล้วก็รวมกับ ไอ้เลแบนตัวนี้อีก เลแบนตัวนี้อีกก็ เจ็ด แปดพันมั้งแปดพันกว่าบาททุกคนก็คือทั้งหมดทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็คือมี ก็ทั้งนี้ทั้งหมดคือแม่แม่แม่กับพ่อแม่สุวรรณาแล้วก็พ่อวิทยา ท่าน ท่านเห็นผมไงก็เลยแบบว่า เอ้าผมก็ อยู่ในรถแล้วก็จะใส่หน้ากากทำไมนี่ นึกว่าทุกคนผมก็ต้องมากเลย วันนี้ผมก็โอ้มาทำหลายๆอย่างเลยก็หมดหลายอย่างเลยก็คือผมเปลี่ยนอ่าไอตัวเลนอะ ตัวเลนที่ที่ผมใส่ไอไอเป็นแว่นสายตาทุกคนก็คือผม มันเป็นเลนที่เวลาไว้อ่านหนังสืออย่างเดียวไงทุกคนใส่ตาสั้นไงเวลาเลยไอ้เงยขึ้นมาผมเวียนหัวไงเวียนหัวแล้วแล้ว เอฟ ซี ก็บอกว่าเออมันน่าจะเปลี่ยนใหม่นะดีแม่โทรมาไงแม่โทรมาแล้วแม่ดูคลิปด้วยล่ะเออพอแม่ก็เลยบอกว่าไปเปลี่ยนเลยลูกอะไรเนี่ยผมก็เลยแม่มันแพงอะไรแม่ก็เลยไปเปลี่ยนเลยผมก็เลยมาเปลี่ยนทุกคนอะไรสองหมื่นนะเจอไอเลนตัวนั้นนะส่วนไอเลนเก่าผมใช่ไหม เลนเก่าผมเขาบอกว่ามันเป็นเลนดีด้วยเพิ่งจะใช้ไม่กี่วันใช้แค่ครั้งเดียวทุกคนเขาเสียดายไง เขาก็เลยบอกว่าเอาใส่ซื้อกรอบอะกรอบใหม่มาใส่ไงทุกคนไอ้กรอบใหม่นะทุกคนกรอบถูกๆที่ประมาณห้าหกร้อยมันก็ใส่ไม่พอดีแล้วมันไม่สวยเลยทุกคนไหนๆซื้อเลยซื้อไอ้กรอบยี่ห้ออะไรนะผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยทุกคน ตั้งราคาตั้งเท่าไหร่อะ ตั้งเจ็ดแปดพันอะโอ้โห ผมก็เลยแบบ อืมแล้วก็ มีเลแบนเลแบนตัวนี้ทุกคนสวยไหมตัวนี้ก็สวยนะผมใส่แล้วผมเห็นแล้วผมชอบดีมันมันใส่แล้วมันสบายตาดีทุกคนอืมมันสวยก็เลย ก็เลยชอบใช่ป่ะอันนี้ก็ประมาณเหยียบแปดพันแปดพันมั้งทุกคนก็ แม่แม่ แม่ เออแล้วผมก็โทรบอกแม่ไงบอกว่าเนี่ย โอ้แม่โคตรใจดีมากแม่สุวรรณาแล้วก็พ่อวิทยานะท่านบอกว่าแม่ ให้ของขวัญเพราะว่า แม่ไม่ได้ออกไปซื้อของขวัญมาแล้วเพราะว่าอ่าที่ที่ท่านบอกหนึ่งท่านไม่มีเวลาและสองก็คือมีเรื่องของโควิดใช่ไหมท่านก็เลยว่าอ่าส่งเงินมาให้ผมส่งเงินมาให้ผมซื้อ <laughs> ผมขอบคุณมากๆขอบคุณคุณแม่มากๆขอบคุณพ่อมากๆเลยเนาะแบบท่านแบบ แบบดูแลผมทุกเรื่องเลยอ่ะเนี่ย <laughs> ผมว่าจนผมเกรงใจนะเดี๋ยว เอฟ ซี ต้องบอกนี่ขนาดเกรงใจนะขนาดเกรงใจนะโอ้ยก็ ก็จริงๆนะทุกคนนี่ยังไม่หมดนะทุกคนนมจืดอ่ะนมจืดเมื่อกี้ผมก็แวะไปที่โลตัสแล้วก็ไปซื้อนมจืดมาคนนมจืดแล้วว่า แม่แม่ท่านให้เงินแหมมาที่จะซื้อไอ้ของใช้ของนมจืดพวกนมจืดนมแพะแต่นมแพะมันไม่มีทุกคนไม่มีขายที่ที่บ้านผมอ่ะมันมีมีแต่กล่องอ่ะทุกคน ผมก็เลยเออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอไปดูในออนไลน์หรือยังไงว่าอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมก็จะเก็บเงินไปซื้อของสดอ่ะผมไปซื้อหมูซื้ออะไรตอนเช้าด้วยนะทุกคนก็ขอบคุณแต่จริงๆผมก็เกรงใจ คุณแม่คุณพ่อมากนะทุกคนแบบท่านแบบ เนาะผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะแต่ก็เท่ไหมทุกคนเท่ไหมใส่แว่นนี้เท่นะเหมือนท่องเที่ยวเลยนะเออผมชอบมากทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณของขวัญซินเจยุอีซินนี่หัวชายโอ้ไม่รู้กี่รอบเลยเนี่ยขอบคุณมากๆครับแม่ครับ